ศรรามน้ำเพชร พร้อมคณะเล่าวัน ดำดงคนเก่าหายตัวไปไม่ลา ศรรามน้ำเพชรพร้อมคณะเล่าวันดำดงคนเก่าหายตัวไปไม่ลาโต้สยบข่าวคณะศรรามน้ำเพชรทำวงการลิเกเสื่อม ล่าสุดรายการคนดังนั่งเคลียร์เชิญแบงค์ศรรามน้ำเพชรพร้อมชาวคณะเต๋าอโนไทยเอนกลาบ เบลเอนกลาบและบาสอาทิตย์ลูกท่าเรือมาร่วมรายการพร้อมเปิดตัวดำดงคนใหม่เล่าเหตุการณ์วันวานกับกระแสข่าวดำดงคนเก่าขอแยกวงลาจากกันแบบไม่เห็นหน้าและโต้คณะศรรามน้ำเพชรหลังโดนครหาว่าทำให้วงการลิเกเสื่อมเสียเพราะไม่เคารพวัฒนธรรมลิเกยุคเก่า คนเขาสงสัยดำดงคนเก่าลาออกมันลาออกกันด้วยดีหรือเปล่า อย่างที่ว่าตอนนั้นกระแสก็ดังมากต่างความคิดแต่สิ่งสำคัญที่สุดคนเราทำงานด้วยกันมันจะรู้สาเหตุก็คนนอกจะไม่รู้ดีกว่าคนในอยู่แล้ว เธอไม่ได้ไล่เขาออกใช่ไหม ผมเคยไล่ใครออกที่ไหนครับอาจารย์ตั้งแต่ตั้งคณะมาใจดีจะตายไม่งั้นผมจะหล่อขนาดนี้เหรอมีคนบอกอีกว่าคณะเธอพอมีตัวเด็ดตัวดังก็จะมีมือที่สามมาแทรกสรุปว่าแม่ดำดงเขาไปเขาถูกดึงตัวหรือมีมือที่สามลากไปเรื่องนี้ไม่รู้เลยครับผมทำแต่งานอย่างเดียวก่อนเขาจะไปวันสุดท้ายที่เขาเก็บกระเป๋าเขามาลามาเคลียร์ก่อนไปแบบจากกันด้วยดีเป็นเซอร์ไพรส์ครับทุกคนก็รู้พร้อมกันหัวเราะเซอร์ไพรส์คือหายไปเลยเหรอใช่ครับก็คือทุกคนรู้พร้อมกันครับตามกระแสที่ได้ออกมาทางโซเชียลครับเก็บของหายไปเลยไม่เจอตัวอีกเลยครับพยักหน้าพร้อมกันคุณเต๋าได้รับบทดำดงใช่ครับหากวันหนึ่งดังแล้วมีแฟนคลับเป็นของตัวเองวันหนึ่งก็จะลาออกไปตั้งคณะกันเองอีกหรือเปล่าคะแบบประวัติศาสตร์ซีร้อยศรรามเราไม่มีคดีเก่าครับหัวเราะลูกคณะถ้าถามความรู้สึกผมมันอยู่แบบนี้มันสบายแล้วไม่ต้องมารับผิดชอบมากมายเรามีหน้าที่รับผิดชอบงานของเราให้ดีอันไหนที่มันขาดเราก็ช่วยเขาเหมือนดินน้ำมันคอยอุดรอยรั่วอาจารย์และเรามีเหตุผลอะไรต้องลาออกไปตั้งคณะใหม่ครับได้แค่นอดีแค่ไหนแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งอะไรก็ไม่เกินพระคุณครับถามแบงค์ดีกว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์อย่างที่เคยมีมาเธอจะทำอย่างไรจะอโหสิกรรมไหมคะแบงค์เชื่อว่านะครับทั้งพี่เต๋าพี่บาสหรือเบลอนาคตข้างหน้ามันยังไม่แน่นอนถ้าวันหนึ่งพี่เต๋าพี่บาสหรือเบลหรือใครมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเรามองว่าโอกาสตรงนี้มันดีจริงๆแล้วถ้าเขารับเอาไว้มันจะส่งผลดีกับตัวเขาและครอบครัวเราก็พูดคุยบอกกล่าวเราได้เราไม่เคยห้ามครับใครจะไปได้ดีเราต้องยินดีด้วยเราไม่เคยไปอิจฉาใครอยู่แล้วขอแค่เราพูดคุยบอกกันแค่นั้นเองครับมีคนเขามองกันว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ลิเกแค่แต่งชุดออกมาเต้นดูไม่รักษาวัฒนธรรมลิเกเลยแบงค์จะว่าอย่างไร คนที่มองแบบนี้แบงค์อยากให้มองว่าลิเกก็เหมือนโชว์ครับเรามีทั้งร้องรำและมีเต้นและอะไรอีกหลายอย่างเพื่อเสิร์ฟให้กับแฟนคลับให้ได้อรรถรสครบรสโศกเศร้าความสนุกเฮฮาดราม่าทุกอย่างให้แฟนคลับได้ดูกันในแต่ละคืนครับและเขาจะได้ไม่เบื่อด้วยถ้าเกิดเขามาดูลิเกออกมารำร้องไทย4 ชั่วโมงอย่างเดียวเลยวัยรุ่นเขาก็อาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ครับอาจจะนั่งหลับหน้าเวทีด้วยแต่เขากลับมองว่าเราทำให้วงการลิเกต่ำ ไม่มีทางอยู่แล้วครับเราก็ภูมิใจในอาชีพซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่เราทำเรารู้ว่าตรงนี้ไม่เหมาะสมเราก็จะคุยกันบางทีอาจจะลองเล่นอันนั้นอันนี้พอไม่ work คนก็อาจไม่ชอบเราก็จะมานั่งคุยกันปรึกษากันและเราก็จะเลือกมาโชว์เพราะฉะนั้นแบงก์ก็มีแฟนคลับเป็นกระจกพอเขาไม่ชอบก็จะมีการติเตือนเราเปิดรับทุกๆข้อความคิดเห็นเพื่อนำมาแก้ไขรวมถึงพ่อครูแม่ครูของเราพี่ๆในทีมก็คอยดูอยู่แล้วคอยแนะนำกันอะไรไม่ดีเราก็คอยบอกเตือนกันครับเพราะทุกอย่างคือทีมศรรามน้ำเพชรและนอกเหนือจากนั้นมันคืออาชีพลิเก เราจะไม่มีทางให้อาชีพลิเกต้องมัวหมองอยู่แล้วครับ